สวัสดีครับ ผมอยากจะเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมา ในระยะไม่กี่ปี อาจจะพูดช้านิดนึง อยากจะบ่งบอกอะไรที่เป็นประสบการณ์จากตัวเอง เล่าสู่ให้เพื่อนพี่น้อง ได้ฟังกัน เด็กๆก็ฟังได้ ผู้ใหญ่ก็ฟังดี ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของผมเอง ย้อนไปเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย ผม ปกติเดิมทีเนี่ย บ้านอยู่สำโรง จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ แถวจังหวัดอุดรราชธานี ก็ ไปค้าขายตามตลาดนัดนะครับ แล้วก็ ขายไปขายมาก็ สองสามปี ก็ใช้คำว่าขาดทุนย่อยยับ ก็ มามาปลูกบ้านอยู่ แล้วก็ ใช้ชีวิต เหมือนคนทางภาคอีสาน เพราะผมเองเนี่ย ไม่มีรายได้อะไรแล้ว ก็ หาผักหาปลา เป็นคนชอบตกปลา แล้วก็ ตกมาก็ไม่เคยกินหรอกครับ เอาไปชอบให้คนเฒ่าคนแก่ แล้วก็รับจ้างเขา ตัด ไม้ตัดอะไรเงี้ย แล้วก็ดำนา ถอนกล้า แบกกล้า ซึ่งจริงแล้วผมเองก็ไม่ไม่เป็นนะครับ แต่ก็ทำด้วย คือความจำยอมก็ก็ว่าได้ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ในอดีตผมทำงานอยู่ในกรุงเทพมาก่อนเนี่ย ผมก็พอมีเพื่อน มีฝูง พอสมควรก็ไม่ได้มาก สมัยก่อนเนี่ย ผมใช้โทรศัพท์ โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ เพื่อนก็โทรมา เป็นน้องคนหนึ่ง แกก็ถามว่าเป็นไงสบายดีไหม ผมบอกก็เข้าป่าเข้ามาอยู่ทางนี้แล้วก็ปล่อยชีวิต ที่เคยอยู่ในกทมเนี่ยแล้ว ก็ ใช้ชีวิตสมถะ ตัวนี้ดำนะครับ <laughs> คอเคอนี่ดำหมดเลยฮะ เท้าเธอนี่แตกหมด มือไม้นี่ โอ้โห ก็ ทนหด ทนหด <laughs> อดทนนะครับ เพื่อนก็ถามว่า พี่ไม่คิดจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือบ้างเหรอ ผมบอก ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะ เครื่องนี้ก็ใช้ได้อยู่ ก็บอกรุ่นใหม่เนี่ยมันมีประโยชน์มากมาย คือผมอ่ะ ไม่อยากฟังอะไรแล้ว ผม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 ปลงแล้วนะ เรื่องเรื่องของปลงแล้ว ก็เลยบอกน้องไปว่า เอ้ย เอาแค่นี้แล้ววะ ไม่อยากสนใจโลกภายนอกแล้ว ใช้คำว่าเบื่อ เขาก็พูดมาอยู่ประโยคนึงว่า ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้พี่ รู้ไว้ว่า พี่จะตามหลังเนี่ย สิบปี ผมก็ไม่เข้าใจมันคืออะไร แต่เข้าใจว่าเขากำลังจะบอกในสิ่งที่มันโอเคนะ เป็นห่วงเรา ก็เลย ถามว่าถามว่าทำไมถึงถึงตามหลังสิบปี ก็บอกว่าในโทรศัพท์มันมีอะไรเล่นมากมาย ทำให้เรารู้นู่นนี่รู้นี่รู้นั่นอะไรก็ไม่รู้สารพัดรู้นะครับ ผมก็เลยมานั่งพอคุยกันเสร็จแล้วนี่ก็ทิ้งไปก็คิดอยู่สองวันว่าเอ๊ะ มันก็ น่าจะจริงนะ เพราะว่าผมไม่ได้สื่อสารกับ ทางไหนเลยครับ อยู่แต่ที่นั่น อยู่กับป่าจริงๆ อยู่ในท้องไร่ท้องนา บ้านนี่ห่างกัน เดินกันก็โอ้โห หลายหนึบอยู่นะครับกว่าจะถึงบ้านหนึ่งอะ ถนนยังเป็นฝุ่นลูกรัง กลางคืนนี่ลงแมลงนี่เยอะแยะไปหมด ก็ธรรมชาติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คิดไปคิดมา ก็ลองโทรไปถาม ไอ้โทรศัพท์มันเครื่องเท่าไหร่ กับน้องคนที่โทรมาหาผมนะครับเขาบอกมือสองก็ประมาณสักเก้าพันหมื่นกว่าบาท โอ้โห ผม ช่วงนั้นบอกเลยว่ารายได้เนี่ยนี่ฮะ รายได้ <laughs> ก็ คิดไปคิดมา ตัดสินใจ ไปที่ตัวเมืองก็ระยะทางห่างกันประมาณสักสิบเก้ากิโลจากบ้านผมไปนะ เข้าไปที่ร้าน ก็พา คนรู้จักคนหนึ่ง ให้เขาไปค้ำประกันให้คือไปซื้อเงินผ่อน เอ่อเครื่องนั้นก็ประมาณสัก น่าจะจำไม่ผิดก็คือ สี่พันห้าร้อย บาทผ่อนสามเดือนก็แบ่งจ่ายไป ก็หาเงินตามค่าแรงค่าจ้างที่เราเก็บเก็บไว้น่ะ สามเดือน แต่วันที่ซื้อวันแรกเนี่ยมันเกิด อะไรบางอย่างที่อยากจะแบ่งปันตรงเนี้ย คือผมซื้อโทรศัพท์มือถือมาแล้วเนี่ย ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย แล้วอายุก็ห้าสิบกว่าๆแล้ว หนูฟังนะครับ <laughs> เพื่อนๆฟังนะครับ พอเดินออกมาเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตรเนี่ย ก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา รับไม่เป็น รับไม่เป็นจริงๆ ก็ต้องเดินกลับไปที่ร้านโทรศัพท์ ให้พนักงานเนี่ยเขารับให้ เออเราก็รู้สึกเออดีใจ พอเดินมาอีก ก็คิดขึ้นได้ว่าอ้าว โทรเองโทรไม่เป็นเลย ก็กลับไปที่ร้านอีก <laughs> ก็ถามเด็กเขาว่าโทรยังไง วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ ผมเองก็กลับไปบ้าน ก่อนที่จะกลับไปบ้านเด็กก็บอกว่าถ้าไม่เข้าใจอะไรให้มาถามได้นะครับที่ร้านยินดีที่จะบอกให้ อีสานเนี่ยเขาเรียกผมว่าพ่อโซนพ่อโซนหรือโซนเนี่ย ก็บอกเออขอบใจผมก็ขับมอเตอร์ไซค์จากร้านกลับบ้านไป ก็ไปวันจันทร์ก็ มาถามที่ร้านอีกขับมอเตอร์ไซค์มาถามอีก วันอังคารผมก็มาถามอีกเพราะผมไม่รู้จริงๆทำไม่เป็น วันพุธ ผมก็มา อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธสี่วัน มาด้วยความ ไม่รู้ กดก็กดไม่เป็นแล้วตาเตอก็ต้องใส่แว่นดูนิ้วก็แข็ง อะไรก็ หงุดหงิดไปหมดตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหเปลี่ยนมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยบางทีก็เหนื่อยใจ วันพฤหัสคิดว่าผมไปไหม หลายท่านก็อาจจะตอบว่าไปบางท่านก็บอกไม่ไป วันพฤหัสผมก็ไป วันนั้นผมไปสิบโมงเช้าเลยครับร้านก็เปิดเก้าโมง <coughs> ก็ไปแต่เช้าเลยทางร้านก็ยังไม่มีคนก็เลยให้เด็กเขาสอนให้แล้วก็ถามเขาเยอะหน่อยนึง บอกว่านี่ที่สอนไปเนี่ย จำไม่ได้เลย เพราะผมความจำนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ให้เขาสอนใหม่ผมก็เลย ขอกระดาษไอ้ถ่ายเอกสารเอามาจดๆบ้าง วันศุกร์ ผมก็ไป ไปที่ร้าน วันนั้นเด็กคนที่สอนให้อ่ะไม่อยู่พอดีแกออกไปทำธุระให้กับทางร้านอ่ะ ก็รู้ไม่รู้จะถามใคร ก็นั่งรอเขาจนเย็นนะครับเขาก็ยังไม่กลับมา ผมไปนั่งเฝ้าเขาอ่ะ แล้วก็กลับบ้านด้วยความไม่รู้อะไรเลย ก็ บอกตรงว่าหงุดหงิดหลายๆเรื่อง วันเสาร์ คิดว่าผมไปไหมครับ ไปครับ วันอาทิตย์ผมก็ไปครบ เจ็ดวัน แล้วเด็กคนที่สอนผมมานะครับที่ร้านเนี่ยเขาก็พูดประโยคนึงว่า ตั้งขายโทรศัพท์มือถือมาเนี่ยสอนคนมาแล้วเนี่ย ก็หลายอยู่ แต่เขาไม่เคยเจอใคร ก็พูดภาษาว่าเปิดแปลแปลว่าเออ ไม่มีความฉลาดนะครับโง่นั่นเองอะฮะ ผมเดินออกจากร้านมาเนี่ย ยอมรับตัวเองว่าเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ ขอบใจเด็กคนนี้มากๆนะครับทำให้ผมเนี่ย มีความรู้สึกว่า เราน่าจะเป็นอะไรแล้วควรจะมีอะไรพัฒนากับตัวเอง ขับรถมาก็ ค่ำวันนั้นผม มีตังอยู่ในกระเป๋าอยู่ประมาณสักสิบกว่าบาทเนี่ยผมไปซื้อขนมมาห้าบาทสองห่อ อ่าไปถามหลานข้างๆซึ่งก็ไม่สนิทกันหรอกครับแต่เขาเรียนอยู่อ่า ราชภัฏ เขาก็เป็นคอมเป็นอะไรเงี้ยผมก็ไปขอเขา ให้เขาสอนซื้อขนมไปให้เขาสองห่อห่อละห้าบาทให้เขาสอนให้ ผมก็ใช้วิธีแบบเนี้ย เด็กอนุบาลเด็กปหนึ่งปสองปสามเนี่ยผมถามหมดละ เพราะผมไม่รู้ว่าผมอยากเป็นอ่ะว่าทำไมโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันได้อะไรบ้างเนี่ย แล้วพออยู่มาระยะหนึ่งเนี่ยผมก็เริ่มพอมีความรู้นะครับ ประมาณปีกว่าๆเริ่มพอเข้าใจแล้วว่าเออโทรศัพท์มันเปิดยังไงปิดยังไงดูยังไงเงี้ยแล้วก็ในหมู่บ้านเนี้ยมีการป่วยมากขึ้นแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเอ่อได้ได้ได้ดูใน YouTube เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสมุนไพรพืชบ้านๆอย่างเงี้ยอยากช่วยคนแก่แถวๆนั้นเพราะเป็นมะเร็งกันเยอะ อ่าคนผมก็เลยมาดูเริ่มศึกษาสมุนไพรตามพื้นบ้านเนี่ย เอามา ลองดูทำนู่นทำนี่ดูครับ ก็เอามาช่วยเขาตรงนี้นั่นครับแต่ สิ่งเหล่านั้นมันทำให้ผมได้ เข้าไปดูศึกษาพืช ก็ไม่ได้มีความรู้เลยครับ วันหนึ่งผมเปิด YouTube ดูเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็ง มันจะมีพอดูเสร็จแล้วมันจะมีเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรมา ผมก็เลยโทรไปถาม เพราะผมก็กลัวเป็นมะเร็ง เห็นก็เป็นกันเยอะจากสารเคมีที่ใส่เข้าไปในพืชผักโอ้โหตายกันยันตายกันเยอะมากนะครับสองปีสามปีนี่เป็นมะเร็งเยอะ ก็เลยโทรไปถามเขาเนี่ย นั่นคือการเริ่มต้นนะครับ จากการเอะใจว่าทำไมผมมานั่งมองเอ๊ะทำไมมีเป็นช่อง YouTube แล้วทำไมมีเบอร์โทรศัพท์ทิ้งมา แล้วเขาก็มีความรู้เรื่องเอ่อเกี่ยวกับ ระบบภูมิคุ้มกัน ท่านนี้ก็อยู่ที่จังหวัดประจวบ แต่เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ผมเนี่ยโชคดีแล้วก็ท่านเนี่ยได้แบ่งปัน จากผมอยากอยากรู้นะครับอยากรู้หลายๆเรื่องในโทรศัพท์มือถือแล้วผมก็โชคดีที่เขาสอนผมมา ก็เริ่ม เอาโทรศัพท์และไม่มีรายได้อะไรในขณะนั้นเริ่มหัดทำโทรศัพท์ เอามานั่ง ตามที่เขาสอน ในปีที่เกือบปีแปดเดือนเนี่ยผมเริ่มเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย มาสร้างรายได้ เล็กๆน้อยๆ พอเป็นค่า อะไรอะสมัยก่อนเติมเงินนะฮะ แล้วก็ค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์ รู้สึกเออก็โอเคนะมันก็ดีนะอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่ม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 เรียนเรียนเรียนเริ่มทำเริ่มหัดนู่นนี่นั่นผิดถูกไม่รู้เพราะผมไม่มีครูบาอาจารย์นอกจากพี่ชายที่แสนดีคนนี้ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรมากผมก็มานั่งเรียนด้วยตัวเอง จากคน โง่ มากๆคนหนึ่ง ก็เริ่มมานั่งจดนั่งเรียนแล้วก็เริ่มสร้าง รายได้จากโทรศัพท์มือถือบ้างไม่มาก ไม่มากนะครับ แต่ก็พอใจในสิ่งตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยที่ผมเล่า มาในขณะเนี้ย เผื่อมีเพื่อน มีน้อง แม้กระทั่งคนพิการ แม้กระทั่งคนที่ไม่มีรายได้แต่มีโทรศัพท์ ผมก็พร้อมที่จะสอน บอกต่อ เพื่อเป็นโอกาส จริงๆแล้วในขณะเนี้ย การทำโทรศัพท์มือถือมีทำกันมากมายก่ายกองมันเติบโตมากจนพวกเราเนี่ย ผมเองตามไม่ทันแต่ผมก็ ศึกษา อยู่ สม่ำเสมอในขณะนี้นะครับในเมื่อผมเป็นคนโง่คนหนึ่ง สามารถจะหารายได้เล็กๆน้อยๆในโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถ้าคนไหนต้องการจริงๆอยากเรียนรู้ ทักไลน์ ข้างล่าง ตาม เบอร์ที่ผมแจ้งไว้นะครับ นี่คือการหัดทำ ที่จากคนไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยมันก็ง่าย ง่าย ก็อยากสอนอยากช่วยด้วยหัวใจจริง จากผมเด็ก หรือผู้เฒ่า <laughs> โง่ๆคนหนึ่งนะครับก็ อย่างน้อยที่สุดนะครับเราก็ได้ช่วยเหลือเผื่อพวกท่านพวกน้องพวกพี่หรือเอ่อคนที่เป็นพิกลพิการเนี่ยเขาเป็นแล้วเนี่ยก็เอาไปสอนต่ออย่างที่ผมสอน นะครับ เรื่อยๆไป ก็ถือว่าช่วยชาติ ช่วยสังคม จากหัวใจจริงผม แบ่งปันนะครับ ยินดีต้อนรับ กับโอกาส สวัสดีครับ